การที่ผมโพสต์ไปอย่างนั้นมาเลยตัวต่อตัวกินกาแฟกันเดี๋ยวเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ <laughs> อารมณ์แบบเหมือนเรารู้จักกันเนี่ยจริงๆแล้วผมจะเอาสมเด็จไปให้ ผมเป็นรีวิวเต็นท์รถเคยซื้อรถมาเยอะในสมัยก่อนก็เป็นความรู้เก่าที่ได้เอามาใช้อะไรเงี้ย ไม่ได้ทำครับไม่ได้ทำครับคือจริงๆแล้วก็เก็บเงินไว้เพราะว่าตอนนั้นผมมีสายกฐินทั่วประเทศ อาจจะบางครั้งผมก็อาจจะใช้คำพูดที่อาจจะทำให้คนอื่นเขาเข้าใจผิดคิดว่าต้องระวังในการที่จะใช้สื่อพิมพ์อะไรต้องคิดแล้วคิดอีก
เรื่องพี่หนุ่มกรรชัย
อ๋อ
ที่เราแบบว่าถึงกับอยากเจอตัวเลยอะไรเงี้ย
คือจริงๆไม่มีอะไรครับผมเนี่ยคือประมาณว่าเคยไปหาพี่หนุ่มกรรชัยที่ช่อง3
มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ
2 ครั้งแต่ไม่เจอแต่ทีนี้ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงเอ๊ะจะพบเขาเพราะว่าเขางานยุ่งเรารู้นะใน เป็นเจ้าพ่อสื่อช่อง3ใช่ไหมฮะ ก็อยากจะจริงๆแล้วผมจะเอาสมเด็จไปให้เพราะว่าผม
พระสมเด็จ
บวชมาแล้วก็มีความรู้สึกว่า ผมอยากเจอผู้หลักผู้ใหญ่ในวงการบันเทิงแล้วผมมีนิสัยว่า ผมเนี่ย เป็นคนชอบให้พระ
จะเอาภาพไปให้
จะเอาพระสมเด็จไปให้พี่หนุ่ม แต่ว่าด้วยความที่พี่หนุ่มยุ่งกับงานของเขาซึ่งเขาก็ผมก็เคยโทรไป แล้วเขาก็บอกว่าเขาติดถ่ายรายการโหนกระแสเอ่ยอะไรเอ่ยเยอะเพราะว่าจริงๆแล้วพี่หนุ่มเขาก็มีลูกยังเล็ก แล้วก็น่ารักลูกเขาก็น่ารักเพราะฉะนั้นพวกเราไม่ได้มีปัญหาอะไรกันนะครับแต่การที่ผมโพสต์ไปอย่างนั้นนั่นคือเหมือนแบบอารมณ์แบบเหมือนเรารู้จักกันเนี่ยว่ามาเลยตัวต่อตัวกินกาแฟกันเดี๋ยวเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้
เพราะว่า
นะครับ ยังไม่ได้เจอเลย
แล้วตอนนี้ยังอยากเข้าไปเจออยู่ไหมครับ
ก็แล้วแต่พี่หนุ่มเลยฮะเพราะว่าช่วงนี้รู้สึกว่าพี่หนุ่มจะตะบี้ตะบัน ทำงานหาเงินเลี้ยงลูกอยู่นะครับ
แต่พี่ริวเข้าใจไหมว่ามีคนเข้าใจเจตนาเราผิดคิดว่าเอ้ยเราโพสต์อะไร
ครับ
นึกว่ามีปัญหาอะไร
อย่างนั้นเปล่า
เป็นการท้าทาย
ที่อยากจะเคลียร์ไหม
ไม่มีครับไม่มีครับผมไม่เคยมีปัญหาอะไรพี่หนุ่มกรรชัยแล้วก็เคยร่วมงานกันด้วยเคยถ่ายละครเรื่องลูกทุ่งหารสอง นะพี่หนุ่มเขาก็ยังเคยมาปล้ำผมบนเตียงเลย เพราะตอนนั้นเล่นเป็นผู้หญิง เล่นเป็นประเภทสองแล้วก็พี่หนุ่มก็ในเรื่องก็คือเขาหลงรักผม ในเรื่อง ของค่ายเรดดราม่าตอนนั้นเล่นของช่อง3ไว้ จริงๆแล้วตั้งแต่ศึกมาผมก็เตรียมจริงๆเตรียมพระไว้ให้พี่นะ ก็แค่ว่าคิดถึง
ซื้อรถมือสองอันนี้จริงไหมคะหรือยังไง
เดี๋ยวนะครับ
ทำไมมีข่าวว่าเราซื้อรถ
รถยังไงฮะ
มีข่าวว่าพี่ซื้อรถใหม่ตอนนี้
ยนต์ มีข่าวว่าซื้อรถ
อ๋อ
แบบว่า
แบบชีวิตดีขึ้นอะไรอย่าง
ชีวิตดีขึ้นแล้ว
ไม่ใช่ผมก็ไม่ได้รับงานอะไรผมเพิ่งรับMV แล้วก็ผมไปรีวิวเต็นท์รถ ไปรีวิวรถที่เต็นท์เขาให้ว่ารุ่นนี้เป็นยังไง
อ๋อ
รุ่นนี้ในยุค 90 มีขนาดเครื่องเท่าไหร่สมรรถนะเป็นยังไงคือผมก็ผ่าน รถมาเยอะ หมายถึงว่าเคยซื้อรถมาเยอะในสมัยก่อน แล้วก็ มีโอกาสได้รู้จักมักคุ้นกันผมก็ชอบในสายเขาเรียกว่าสายรถยนต์ ก็มีพรรคพวกที่เป็นเต็นท์รถเยอะทีนี้ก็ มีคนติดต่อมาให้เราพูดเกี่ยวกับรถซึ่ง ก็เป็นความรู้เก่า ที่ได้เอามาใช้อะไรเงี้ยและเรื่องรถที่ออกมาก็ขอเป็นเรื่องที่แบบว่าเป็นเรื่องส่วนตัวบ้างนิดนึงนิดนึงอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆแล้วผมก็มีงานที่ผมกำลังทำอยู่แต่ว่า มันก็เราก็ไม่จำเป็นจะต้องพูดทุกเรื่องจริงไหมฮะ
มันเป็นงานเฉยๆใช่ไหม
เป็นงานครับ
แล้วคือตอนนี้คือพี่ก็คือเดินทางยังไง
ก็เดินทางไปทั่วประเทศครับ ทั่วประเทศ
ตอนนี้เวลาเดินทางไปทั่วประเทศเนี่ยเดินทางไปยังไงครับใช้รถโดยสารหรือว่า
ก็มีนั่ งเครื่องบินบ้างขับรถไปเองบ้าง นั่งรถทัวร์ด้วย แล้วก็อยากนั่งรถไฟเหมือนเดิมนะครับ
หลากหลายในการเดินทางเพื่อตัดต่อมาทำเป็นคลิปส่วนตัวด้วย
ก่อนหน้านี้ผมเป็นคนที่เดินทางได้ทุกรูปแบบก็คือว่าบินก็ได้นั่งรถไฟก็ได้ แม้แต่เดินนะก็ยังเดินจะ10 กิโล20 กิโลถ้าจังหวะที่ไม่มีเงินก็เดิน คือเรื่องรถเนี่ย คือมีพี่ๆหลายคนก็บอกว่าริว มาเลยมาเชียงราย เอารถให้ใช้ไว้คันหนึ่งก็คือผมไม่ต้องซื้อ ใช่ไหมครับไปที่ไหนก็มีคนบอกเอารถไปใช้นะ ไม่ต้องไปเสียตังค่ารถอะไรเงี้ยบางคนก็บอกว่าริวมานี่นะเดี๋ยวโอนค่าตั๋วเครื่องบินให้ คือประมาณว่าเขาก็อยากเจอผม แล้วก็บางคนก็คิดถึงอยากเจอแบบเหมือนเพื่อนนะครับอยากเจอกันแล้วก็บางคนคือ ก็พอมีฐานะอะไรเงี้ยแต่ผมก็ไม่เคยขอตังค์ใครนะ
ก็
สร้างคอนเทนต์ลำบาก
สร้างคอนเทนต์
เรื่องซอง
ครับ
เชิญซองทำบุญอะไรอย่างเงี้ยครับ
กฐินโน่นนี่นั่นริวอยากเคลียร์อีกรอบไหม
ก็อย่างเรื่องกฐินนะฮะผมเป็นคนบวชพระเพราะฉะนั้น เรื่องเกี่ยวกับทำลายพระพุทธศาสนาผมคงจะไม่อาจเอื้อมที่จะไปทำแบบนั้น และอย่างหนึ่งการทำกฐินนั่นผมได้ส่งเงินไปทำบุญจริงๆแต่ว่า ความเข้าใจของคนเพราะฉะนั้น การที่เป็นข่าวในครั้งนั้นก็ถือว่าผมก็จริงๆแล้วผมก็อยากตอบเรื่องนี้เหมือนกันว่าใน Facebook ช่วงแรกที่ผมเล่นผมอาจจะเป็นตัวเองแต่พอช่วงหลังมีคนติดตามเยอะผมก็ต้องระวังเพราะว่าเคยโพสต์อะไรที่เราอาจจะไม่ได้ไตร่ตรองแล้วก็ มีคนแบบนำไปคิดมากคืออาจจะไม่ได้ระบุชื่ออะไรเงี้ย พอโพสต์ในตามอารมณ์เราก็คิดว่าเอ้ยเราอันนี้คือโพสต์ส่วนตัวแต่ปรากฏว่าคนที่อ่านเนี่ยเขาสะเทือนใจเขาคิดว่าเราไปว่าเขาหรืออะไรเงี้ยก็มีคนจะผูกคอตายจริงๆทีนี้ก็พอฟังเรื่องราวว่าเอ้ยเราโพสต์อย่างนี้แล้วเขาไปคิดมากซึ่งมันก็ไม่ได้เกี่ยวกับตัวเขาก็เลย คิดว่าต้องระวังในการที่จะใช้สื่อ แบบพวก Facebook หรือจะพิมพ์อะไรต้องคิดแล้วคิดอีกหรือว่าจะนำเสนออะไรออกมาให้คนติดตามหรืออะไรก็ต้อง รอบคอบครับ
กับคนที่โพสต์นี่เป็นเพื่อนไหมครับใช่เพื่อนไหมครับพี่
ก็ใน
เป็นเพื่อนสนิทครับแล้วก็ได้พูดคุยหมายถึงว่าให้เพื่อนอีกคนที่สนิทได้โทรไปคุยกันว่า
กันแล้ว
เรื่องจริงเป็นอย่างนี้อย่างนี้แล้วก็ ผมก็ตอนแรกที่ผมโพสต์ว่าผมจะฟ้องใช่ไหมครับ
ครับผม
ก็ไม่ได้คิดอย่างนั้นก็คิดว่าเราควรจะให้อภัยกันแล้วก็ถ้าไม่เข้าใจก็ควรมานั่งคุยกันมานั่งปรับความเข้าใจกันจะได้รู้ว่าอ๋อจริงๆเป็นอย่างนี้นะจริงๆไม่ได้มีเจตนาที่จะไปทำอะไรไม่ดี อาจจะบางครั้งผมก็อาจจะใช้คำพูดที่อาจจะทำให้คนอื่นเขาเข้าใจผิดเพราะบางทีเราพิมพ์เนี่ยฮะ มันเป็นแค่ตัวหนังสือแต่ไม่ได้รู้จากสีหน้าหรือว่าได้ยินเสียงจริงๆแล้วผมเป็นคนที่อ่อนโยนผมไม่ได้เป็นคนที่แบบ รุนแรงอย่างนั้นแต่ว่าที่ผมอารมณ์รุนแรงเนี่ยเพราะว่าหนึ่ง ด้วยความที่บางครั้ง เรา ไปสู่จุดไหนแล้ว เราไม่ได้น้ำใจหรือว่าเราแบบมีความรู้สึกว่าทำไมคน เรามาเจอคนไม่ แบบเอาเปรียบเราหรืออะไรเงี้ยมันก็เลยแบบมีอารมณ์เป็นธรรมดานะครับใน
ก็คือเข้าใจตอนนี้ก็คือได้เคลียร์กันได้มีเพื่อนเป็น
ในสิ่งที่
ใช่ครับ
เพื่อนเคลียร์กัน
เขาโพสต์อะ
ก็
แล้ว
ริวเคลียร์อย่างนี้ดีกว่าให้ชัดเจน
คือเพื่อนคนนั้นเนี่ย
ในสิ่งที่เขาโพสต์อะริวเคลียร์ว่าไม่ได้ทำไม่จริงใช่ไหมคะ
ไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำครับไม่ได้ทำครับคือจริงๆแล้วก็เก็บเงินไว้เพราะว่าตอนนั้นผมมีสายกฐินทั่วประเทศ
อ๋อ
นะครับ แล้วก็อย่างหนึ่ง พี่ที่รวบรวมกฐินก็เป็นนักธุรกิจด้วยเพราะฉะนั้นผมได้ร่วมกฐินกับเขาจริงๆ
อืม
ครับ
ครับผมก็ เคลียร์กันแล้วเรียบร้อยก็คือ
เคลียร์กันแล้วแล้วก็กับเพื่อนคนนั้นก็บอกว่า กลับมาทานข้าวกันได้
อ่า
โอเคพร้อมพี่พร้อมเริ่มต้นใหม่ในวงการบันเทิงแล้วเนาะ
เออ
ก็แล้วแต่หลายๆท่านจะให้โอกาสนะครับ
โอเคพี่ริวสู้ๆ